สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคองานไม้ป่านะครับราคา 1,690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มนะครับจ่ายแค่ 1,690 บาทที่หน้าบ้านได้เลยนะครับเป็นงานไม้ป่าสวยๆนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับตัวนี้ นะครับเป็นงานกำคอนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับใช้กันไปยาวๆเลยนะครับ 10-20 ปีถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับสึกหรอนะครับส่งกลับมาซ่อมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับระบบไกเนี่ยรับประกันให้ ตลอดเลยนะครับมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งมาได้ตอนนั้นเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ให้ไปก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับลูกดอก1ลูกแล้วก็ยาง1ชุดแบบนี้นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ตัวนี้เป็น ราง K1 นะครับ เป็นงานไม้ป่าประกบคู่ราง K1 นะครับนี่ครับ ราง K1 นะครับ เชือกมันจะอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับสาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับเวลายิงมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับเวลายิงไม่ต้องห่วงเรื่อง เชือกจะขึ้นมาพันกับยางนะครับแล้วก็ลูกดอกขาดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับตัวนี้ K1 กับ K2 เนี่ยปลอดภัย 100% นะครับ รับประกันให้เลยนะครับมีปัญหาเนี่ยผมสามารถคืนเงินให้ได้เลยนะครับ ผมทดลองใช้มาก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนะครับไม่เคยมีอาการติดขัดสักครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนรางทั่วไปที่เชือกมันอยู่ข้างนอกรางนะครับเชือกที่พาดอยู่กับปีกนะครับรางแบบนั้นนะครับผมก็ใช้มายาวนานเหมือนกันนะครับก็มีปัญหาอยู่ตลอดนะครับลูกดอกขาดทิ้งบางทียิงปลาขึ้นแล้วก็ลูกดอกขาดทิ้งบ้างนะครับรางรุ่นเก่าๆนะครับก็เลย สรรหาวิธีนะครับ ทำให้มันปลอดภัยขึ้นนะครับ จนเกิดมาเป็นราง K1 กับราง K2 นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นราง K1 นะครับ ของผมจะมีอีกรุ่นนะครับเป็นราง K2 นะครับ ราง K2 ก็จะเป็นรางหนานะครับน้ำหนักเยอะกว่านี้นะครับ แต่ชุดนี้จะเป็นชุดราง K1 นะครับ ในราคา 1,690 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวผมจะพา สั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ครับวันนี้ จะพามายิงปลานะครับ ก็ตัวนี้เป็น ปืนราคา 1,690 นะครับ 1,690 บาทนะครับตัวนี้ เป็นชุดงานไม้ป่านะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ก็มาลองดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหมครับวันนี้ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ปลาช่อนหน้าฝายเนี่ยก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันไซส์ไม่ใหญ่ครับ มีไซส์เล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ยิงเอาได้ครับ เราไม่ได้ลงน้ำนะครับ ยิงไปทำกับข้าวนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงได้หมดครับ เนี่ยครับ ก็พอได้อยู่ครับตัวนี้ นะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ ต้องค่อยๆโผล่ไปนะครับ มีตัวครับ โดนครับ เป็นปลาช่อนเหมือนกันนะครับตัวนี้ ฝังเลยครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ยิงเข้าในปูนนะครับ ติดเลยครับ ติดอยู่กับปูนเลยครับ ดิ้นไม่ได้เลยครับปลานะครับ ต้องลงแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ดึงไม่ออกเลยครับ ไม่ออกครับ เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ตัวนี้ไซส์พอได้อยู่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ยางเส้นเดียวเองนะครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ งานไม้ป่านะครับตัวนี้ ราคาถูกนะครับ 1,690 บาทนะครับ เป็นชุดราง K1 นะครับ ชุดรางที่มีความปลอดภัยนะครับ แต้มที่2นะครับ ตัวนี้ไซส์สวยกว่าตัวแรกนะครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ ล็อกง่ายนะครับเนี่ยครับ ดันเข้าไปให้ชนแล้วก็กดนะครับ อย่าลืมเล็งดูลูกดอกด้วยนะครับ เวลายิงแต่ละครั้งก็มีโอกาสคดนะครับ เพราะว่ามันเป็นปูนนะครับ เวลาขึ้นสายนะครับก็ จัดลูกดอกด้วยนะครับ จัดลูกดอกให้มันตรงด้วยนะครับ เวลาเล็งจะได้เล็งง่ายนะครับ ช่อนน้อยนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูครับ เอาไปรวมๆกันครับ ตัวเล็กๆนะครับ โดนนะครับ ตัวเล็กมากนะครับตัวนี้ เท่านิ้วโป้งครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ตัวเท่านิ้วโป้งก็ยังยิงโดนนะครับ ถือออกมาก็ได้กับข้าวแล้วครับ นี่ครับ ถ้าไม่เลือกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำอยู่แล้วนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาอยู่ข้างบนฝั่งนะครับ ไม่ได้เปียกนะครับ ยิงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงเอารวมๆกันนะครับ นี่ครับ ระบบ Easy Lock นะครับ แค่สอดลูกดอกเข้าไปให้ชนหน้าไกนะครับ แล้วก็กดนะครับ ล็อกง่ายนะครับ ไล่ดูสายให้เข้าไปอยู่ในร่องนะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ อย่ายิงเอาเลยครับ ไปรวมๆกันครับ โดนครับ ดูนะครับตัวนี้ ช่อนน้อยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ 4 แต้มครับอันนี้ นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดินยิงแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีตัวก็ เนี่ยครับ ได้กับข้าวนะครับ อ่ะครับวันนี้พอแค่นี้ครับ4 แต้มแล้วครับ ตัวนี้เป็นราง K1 นะครับนะครับเห็นไหมครับสาย PE มันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับเวลายิงไม่ต้องห่วงเรื่องลูกดอกดีดกลับนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ป่านะครับราคา 1,690 บาทนะครับ จะส่งฟรีเลยนะครับ 1,690 บาทได้ทั้งชุดพร้อมยิงแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ไซส์ประมาณตัวนี้ก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้เกือบเท่าแขนอยู่ครับ โอเคครับฝากกันไปด้วยครับ